เออไปก็ให้มันไปถึงไงโทรศัพท์ก็ไม่ต้องเอาไปนี่กันเอารถก็ไม่ต้องเอาไป เล่นสุดขาหมดเลยขาเจ้าขาเจ้าพ่อแรงเนี่ยมันนะเว้ย
อันนี้เป็นแอปลาบป่ะนี่
เออแอปหลับ
โอ้โหแอปลาบ
แล้วก็อันนั้นอันนั้นตุนสิแปน มอนั่นน่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นอะไร โอ้ ฮัลโหล ไก่ครับ กระดูกหมู โอ้โห
สิแปนเท่านี้
อันนี้ห่อพัก
อังเคิล ไม่ปวดก็ได้ไม่ไม่เป็นอะไรมั่งไม่ปวดเออพอแล้ว
ทุกสิ่งจงร้องสรรเสริญในพระเยซูผู้เป็นเจ้า ฮา เล ลูยา
เอจีบีแม่จี
คนที่รู้สึกว่า ตัวเองฉลาดแล้วไม่ยำเกรงพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าคนนั้นเป็นเหมือนคนโง่
aqjox nar Miqyaer yawzeu maqbaw Miqyaer maqguv tsawrhaq aqyawf yawganr ma noeq-eu khoer-aq nar aqkaf jeq.
เพราะความ
Lafkhoer ni, aqma nar keuvlar nae aqyawf noeqshaq-a lawr. Aqjeq baqda ghaenya bawr-eu laer narhaq nga yawf. Aqyawf lafkhoer
พระเจ้าจะมีแผนการสำหรับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอพระเจ้าที่จะดูแลทุกๆคนในครอบครัวไม่ว่าจะในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวคามนะคะ หรือไม่ก็ลุงอา
Khoertav Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr Aqda Miqyaer nawq-euq anaeq-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.
ต้ม นี่ครับลาบแอป โอ้นี่เลย สีสัน ว้าว อันนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับน้ำพริก
อร่อยอร่อยมากเลย
เลยครับ นี่ผัก อ่าผักกาดผักกาด นี่ครับน้ำพริก ส้ม ขออนุญาตนะครับ โอ้ อร่อยไหมอร่อยไหม <laughs> ครับ โอ้ กับข้าวอร่อยอร่อยเลย <laughs> ขออนุญาตครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม อร่อยนะ <laughs> กินเยอะๆเลยครับ กินเยอะๆเลย <laughs>
ไปเจอใส่ ไอ้คนที่มันส่งของมามันบอกมันไม่รู้เรื่อง
อ๋อ เชิญเลยครับ <laughs> คือเมียเด้คือเมียเด้ <laughs>